ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักสั้นหรือไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Wanwan Panpleng กลับมาอีกแล้วเลยค่ะกับจิ๊กซอว์นะคะ ตลอดหนึ่งชั่วโมงตรงนี้เจอเจอกันอยู่แล้วนะคะแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะแหมวันนี้ก็เรียกได้ว่ามาแบบวิ่งวิ่งวิ่งนะคะ ให้ทุกคนได้สบายสายตากันนิดนึง สบายสายตาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เห็นรู้สึกว่า เอ้ย รู้สึกดีนะ จิ๊กซอว์เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ชอบแบบชุดวิงวิงนะคะ รู้สึกว่าเห็นทีไรแล้วมันดูแบบดูใหม่ดูสดชื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนอาจจะชอบเสื้อผ้าที่แบบสีสันสดใส หรือว่าเสื้อผ้าที่แบบสีพลิ้วๆสบายตานะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ เอาล่ะมาเข้าเรื่องราวของผลงานเพลงของเราบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกว่างานเพลงเก่าๆนะคะ บางคนขอเข้ามาแล้วไม่ได้เปิดให้ โอ้โห รู้สึกเสียใจจริงๆ เดี๋ยวเราไปค้นหาให้ก็แล้วกันนะคะ งานเพลงไหนเก่า งานเพลงไหนที่คุณชอบ งานเพลงไหนที่เป็นเพลงเพลงโปรดของคุณเลย จิ๊กซอว์จะต้องไปค้นหาให้ทุกผลงานเพลงเลยนะคะ สามารถแนะนำกันมาได้เพิ่มเติมเลยนะ ทาง เอส เอ็ม ของเรานะคะที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยในรายการที่ ศูนย์สองเก้าสามหกสามสองศูนย์สอง และ ศูนย์สองเก้าสามหกสามสองศูนย์สาม นั่นเองนะคะ เพลงไหนโดนใจเพลงไหนถูกใจขอมาได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจิ๊กซอว์ไปหาข้อมูลดีๆมาฝากกันมากมายอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยว หรือว่าสมุนไพรไทยนะคะที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละ แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้ไปพักฟังผลงานเพลงสักครู่หนึ่งค่ะ
เมื่อลมพัดมา เราสองหนาวสั่น แต่หัวใจนั้น แนบเคียงคู่กัน ลมโชยโบกพริ้ว หวีดวิวใจสั่น ใบไม้ก็พลัน ร่วงโรย เมื่อเธอและฉัน ให้สัญญามัน พรอดรักต่อกัน ถึงวันชีพมาลาย ลมโชยโบกพริ้ว ว่าบวิวใจกาย เป็นสัญญา ฉันรักเธอ จวบจนแสงทองลับฟ้าพลบคำต่างฝากถ้อยคำ พร่ำว่าฉันรักเธอ ดวงจันทร์ทอแสงแห่งรักเลิศเลอ ราตรีนี้เธอ งามซึ้งตรึงใจ จวบจนแสงทองลับฟ้าพลบคำต่างฝากถ้อยคำ พร่ำว่าฉันรักเธอ ดวงจันทร์ทอแสงแห่งรักเลิศเลอ ราตรีนี้เธอ งามซึ้งตรึงใจ ลาก่อนความรักที่ฉันเคยมี ลาก่อนความดีที่ฉันเคยหวัง ลาก่อนความทุกข์ที่สุมประดัง ลาก่อนเพราะความหวังมาลาย ลืมเถิดดวงใจที่ไร้ความรัก ลืมเถิดใจพักที่มักแนงนาย ลืมเถิดความฝันที่มันลืมง่าย ลืมเถิดความหมายที่คลายอาดูร เธอมีความสวยและรวยคนทัก ฉันมีใจพักและรักเธอทูล เธอมีความรู้ที่คนเกื้อกูล ฉันจึงต้องสูญสิ้นศรัทธา ลาก่อนความรักจากเธอคนดี ลาก่อนชาตินี้สิ้นทีเสน่หา ลาก่อนความฝันวิมานโสภา ลาก่อนจนกว่าชีวามาลาย เธอมีความสวยและรวยคนทัก ฉันมีใจพักและรักเธอทูล เธอมีความรู้ที่คนเกื้อกูล ฉันจึงต้องสูญสิ้นศรัทธา ลาก่อนความรักจากเธอคนดี ลาก่อนชาตินี้สิ้นทีเสน่หา ลาก่อนความฝันวิมานโสภา ลาก่อนจนกว่าชีวามาลาย ลาแล้วยอดรักพี่ ลา
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ในช่วงนี้นะคะแน่นอนค่ะเรามีเรื่องราวของสถานที่เที่ยวมาฝากกันนะคะวันนี้เป็นบ้านเกิดของจิ๊กซอว์นี่แหละ <laughs> จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองนะคะกับเมืองนครชุมนะต้องบอกว่าจิ๊กซอว์อยู่กำแพงเพชรก็จริงนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่โบราณคดีที่กำแพงเพชรสักเท่าไหร่นักเอาจริงๆบอกตรงๆเลยไม่ไม่ค่อยไปเที่ยวสักเท่าไหร่นักนะถึงแม้ว่าจังหวัดของตัวเองแท้ๆแต่ไม่ค่อยไปเที่ยวจังหวัดรอบข้างก็ไม่ได้ไปค่ะ <laughs> คืออยู่แต่บ้านอะไรแบบนี้นะคะก็เลยต้องไปหาข้อมูลนิดนึงเพราะมีคนถามมาว่าจิ๊กซอว์นครชุมคือที่ไหนหรอมีความเป็นมาอะไรยังไงคือนั่งอึ้งค่ะตอบไม่ได้วันนี้ก็เลยไปหาข้อมูลมาบอกกันเลยนะคะไม่ต้องถามแล้วเดี๋ยวบอกให้ฟังเลยดีกว่านะคะสำหรับนครชุมนะคะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองนะคะเป็นสถานที่ตั้งตั้งอยู่บริเวณปากคลองสวนหมากค่ะริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิงนะคะตรงข้ามกับเมืองกำแพงเพชรตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โดยความเป็นมาของเมืองนครชุมนะคะได้ปรากฏครั้งแรกจากศิลาจารึกหลักที่สามนะคะจารึกปีมาปีศักราชปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะปีระกาตรงกับพศสองพันขออภัยค่ะพศหนึ่งพันเก้าร้อย โดยสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยนะคะมีฐานะเป็นเมืองของลูกหลวงทำหน้าที่เป็นเมืองหน้าด่านของทิศตะวันตกของสุโขทัยในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะคะโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมายังกำแพงเพชรค่ะเป็นการเสด็จประพาสต้นนะคะอันมีเหตุผลให้เมืองนครชุมได้ขยายตัวเป็นตำบลหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรในระยะต่อมานั่นเองค่ะโดยลักษณะทั่วไปนะคะของเมืองนครชุมค่ะเป็นเมืองรูปสี่เหลี่ยมกว้างประมาณ สองพันเก้าร้อย เมตรยาว สี่พันสิบ เมตรนะคะเป็นเมืองที่มีคูเมืองสองชั้นด้วยกันและกำแพงเมืองสามชั้นรอบรอบของคูเมืองด้านเหนือจะมีลักษณะเมืองยาวขนานกับแม่น้ำปิงนะคะหลักฐานที่ค้นพบค่ะเป็นวัดพระบรมธาตุซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศิลาจารึกหลักที่สามและพระเครื่องซุ้มกอนอกตัวเมืองนะคะมีกลุ่มโบราณสถานเล็กๆอีกมากมายกระจายไปทั่วค่ะส่วนภายในตัวเมืองนครชุมปรากฏร่องรอยในโบราณสถานได้แก่คูเมืองคันดินซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเมืองกำแพงนะคะเจดีย์วัดมหาธาตุต้นโพที่มหาธรรมราชาทรงปลูกชุมชนณชุมชนเก่าแห่งนั้นเองค่ะ โดยเส้นทางเข้าสู่เมืองนครชุมนะคะจากเส้นหลวงหมายเลขหนึ่งค่ะแยกเข้าเมืองกำแพงเพชรไปตามเส้นหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้านะคะถึงสะพานข้ามแม่น้ำปิงไปฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นเมืองกำแพงเพชรเมืองนครชุมยาวไปตลอดแม่น้ำปิงเลยเรียกได้ว่าทั้งสองข้างทางคุณจะได้เห็นทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะและเป็นแหล่งโบราณคดีอีกหนึ่งที่ค่ะที่ชาวกำแพงเพชรหวงแหนและดูแลเป็นอย่างมากใครที่ไปกำแพงเพชรไปเที่ยวกันได้เลยนะคะซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะไปดูนะคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของนครชุมและเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้เราค้นหาศึกษาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโบราณวัตถุด้วยค่ะแหมก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านเกิดของจิ๊กซอว์เองวันนี้ก็เพิ่งรู้นี่แหละมันคือเมื่อก่อนไม่รู้เลยแต่วันนี้รู้แล้ว ตอบได้แล้วนะคะนำมาฝากกันเกี่ยวกับเมืองนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรมีเวลาไปเที่ยวกันได้นะคะขอต้อนรับค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปชมผลงานเพลงกันดีกว่านะคะขอกันมารอกันแสนนานแล้วใช่ไหมกับงานเพลงนี้ค่ะรักร้างของดอกไม้ป่านะคะและก่อนหน้านั้นค่ะกับงานเพลงป่าชะนีของตวงสิทธิ์ค่ะ
ฟ้าจวนคำลมพัดจำอุรา มวลนกกาบินกลับรัง เห็นใบไม้ปลิวริ้วไปทุกทางสุด อ้างว้างวิญญาณ น้ำในลำธาร รินไหลผ่านกิ่วไม้ เลยลับไปไม่กลับมา เหมือนความรักเรา ร้างเลยลับตา ไม่ ทวนมาดังไม้ ฟ้า กว้างมองเวิ้งว้างน่ากลัวอกระรัวเมื่อยามต้องอยู่เดียวดาย แสนเศร้า คิดถึงคนเคียงไกลยามนี้ใจแทบจะขาดแล้วเอ่ย หนาวแรงลม ห่มผ้ายังหายแต่ หนาวใจสิอกเอ่ย แสนทรมาน หาใดไหนเลย สุด เฉลยเอ่ยคำ ฟ้า กว้างมองเวิ้งว้างน่ากลัวอกระรัวเมื่อยามต้องอยู่เดียวดาย แสนเศร้า คิดถึงคนเคียงไกลยามนี้ใจแทบจะขาดแล้วเอ่ย แสนเศร้า คิดถึงคนเคี ยงไกลยามนี้ใจแทบจะขาด แล้ว
ป่านชะนี้เธออยู่ดีชะไหน หากเป็นนกฉันจะบินไป ติดตาม เจอดอกไม้หรือดวงดาวจะถาม เจอความรักบ้างไหม หวั่นใจนักเธอหากเหเสน่หา ดุจกลางหันของการเวลาเปลี่ยนไป ผู้มีรักรักเขาบานพลีใบ ดอกโศกใจฉันบาน ความรักจากใจชมตรู เปลี่ยนได้หลากฤดูหลายการเหมือนคลองคดลดเลี้ยวไป ไม่ปาน ใครลานรับฟังข่าวคราว ป่านชะนี้เธออยู่ดีชะไหน ส่งความรักและคิดถึงไปกับดาว ผู้มนมองร้องไห้ครวญกับเรา นั่นแหละเงาฉันเอง ค ความรักจากใจชมตรู เปลี่ยนได้หลากฤดูหลายการเหมือนคลองคดลัดเลี้ยวไป ไม่ปานไขลานรับฟังข่าวคราว ปานชะนี้เธออยู่ดีชะไหน ส่งความรักและคิดถึงไปกับดาว ผู้มนมองร้องไห้ครวญกับเรา นั่นแหละเงาฉันเอง